ความรู้นี้ถ้าคุณรู้นะครับ แล้วคุณทำได้เนี่ยฝึกบ่อยๆ คุณจะสามารถสร้างอาชีพก็ได้นะครับ หรือจะทำไว้ปลูกเองทำเองแล้วก็จะได้ ผลนะครับที่แบบว่าแตกต่างกันหลายๆอย่างนะครับ
ไม่จำเป็นต้องปลูกหลายต้นนะครับ เพราะสามารถรวมกันได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือเทศมะเขือต่างๆ ยาวสั้นได้หมดเลยครับ
อันดับแรกนะครับ ให้เราฆ่าเชื้อแบบนี้ ไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับ เปลวไฟเนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ แล้วก็ระยะเวลาการทำเนี่ย 3-5 นาทีเนี่ย แผลจะไม่เน่าเลยนะครับเนี่ย แค่ไฟผ่านนะครับจุลินทรีย์หรือเชื้อโรคแบคทีเรียตายนะครับอันดับต่อมาถุงพลาสติกที่เรามีในบ้านนะครับ จะถุงแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ กระดาษนะครับ กระดาษ เชือกนะครับ แบบนี้ ทีนี้ อันดับแรกนะครับ ก่อนอันนี้มันก็จะเป็นต้นพุ่ม ปกตินะครับมะเขือ ทุกสีสั้นยาวป้อมยังไงก็แล้วแต่ เสียบยอดกันได้หมด พริกสามารถทำได้มะเขือสามารถทำได้ แต่ถ้าเราตั้งใจที่ทำตั้งแต่ตอนแรกอ่ะไม่ใช่ว่า ตัดกิ่งตรงนี้นะครับ แล้วไปเสียบเลย อย่างนี้ผิดนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเน่าโอกาสเน่าสูงเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้ไม่สมบูรณ์มันสละทิ้งก็ได้ นะฮะแล้วก็กิ่งอื่นมันก็จะส่งอาหารปกติ แสดงว่า กิ่งนี้โอกาสติดน้อย หรือว่าติดก็ไม่โตนะฮะผมก็เลยให้ reset แบบนี้ก่อน แต่การที่เรา reset เนี่ย ตั้งเดิมนะครับมะเขือพันธุ์นี้เป็นมะเขือม่วงนะฮะซึ่งเราไม่ต้องเสียบมะเขือม่วงอีกเลยนะ เพราะว่ามะเขือม่วงจะแตกตามยอดอยู่แล้ว มันจะได้กินอยู่แล้วนะครับ หรือแม้ลิออกหมดเลยก็ได้ แต่ว่าผมจะเหลือใบไว้นิดนึงนะครับ ก็คือยอดเนี่ย หรือว่าใบต่ำๆสัก 2-3 ใบเนี่ย เพื่อสังเคราะห์แสงนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็สามารถทำได้เพราะระบบรากไปไกลแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำง่ายๆ ตัดแต่งกิ่งเสร็จ เราเลือกไว้ประมาณ2กิ่งนะครับ ก็จะใส่2สายพันธุ์ ผมจะใส่มะเขือนะครับ ที่เป็นลักษณะ แบบนี้ กับมะเขืออีกพันหนึ่งนะครับมะเขือขาวเสียบเข้ากัน เริ่มเลยนะครับ อันนี้ใช้ไฟแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่า มือตากล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ ผ่าเข้าไปนะครับ เราเลือกกิ่งพันธุ์ดีนะครับก็คือที่เมื่อวานผมเก็บนั่นแหละนะครับเนี่ยผมยังเก็บได้อีกหลายลูกเลยนะ พันธุ์นี้ผมจะพันธุ์นี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเอาพันธุ์สีขาวอีกลูกนึง จะสายพันธุ์นี้ก็เลยจะเป็นนะครับ มะเขือพันธุ์นี้พันธุ์ม่วงนะครับ ดั้งเดิมที่เราเก็บแล้วก็จะเป็นพันธุ์สีขาวก็คือมะเขือยาวได้หมดเลย ครับ เราจะตัดแบบนี้นะครับเห็นไหม นับเลย1ข้อตา2ข้อตา3ข้อตาขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยๆมี2ข้อตา แล้วก็กรีดเลยยาวๆ กรีดเลยยาวๆเอ้า พลาดนะครับ กรีดเพื่ออะไรนะครับ ให้เนื้อเยื่อนะครับ มันประสานกัน แล้วผมบอกเลยว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าตัวนี้ทำง่ายมากทำยังไงก็ติดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าอันนี้เล็กกว่าให้เสียบฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เข้ามา นี่นะครับ ก็เสียบไปง่ายๆเลย แต่สำคัญ keyword นะครับถ้าพอดีกันก็แล้วไปแต่ถ้าไม่พอดีให้ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ นี่แล้วถามว่าหลังจากติดแล้วกิ่งจะหักไหมผมบอกเลยไม่หักครับ แน่นดีมากนะครับ ทีนี้เราก็ตัดฟางมาแบบนี้ คลี่ออกมาแบบนี้นะครับ เอาครึ่งเดียว นี่ครับ เอานี้เกินมาก่อนนะแล้วก็หมุนไปเลย ไม่ต้องใช้เทปพันกิ่งก็ได้นะครับมันติดง่ายมากๆ ผมทำมาหลายครั้งนะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆมาแนะนำมั่วๆนะครับ ปึ๊บพออย่างนี้ปุ๊บเรามามัดกันจบ เพียงประมาณสัก7วันนะครับ เริ่มมีแตกกิ่งเจริญเติบโตได้ต่อเลยนะมหัศจรรย์มากนะครับ14วันเนี่ยเรียกว่าติดกันแน่นนะสำหรับมะเขือนะผมยกตัวอย่างมะเขือนะใบก็เด็ดทิ้งไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับใช้ถุง นี่เราดูปุ๊บก็ได้นี่ กระดาษนะครับต้องมีนะเพราะว่ามันกลางแจ้งถ้าในร่มไม่ต้องใส่นะกระดาษเนี่ย นี่ครับห่อไว้ก่อนเพื่อพรางแสง อีกประมาณสัก 14-21 วันนะครับมาถอดได้เลย แล้วก็ ตัดแบบนี้ มัดนะครับไม่ให้โดนน้ำหมอกหรืออะไรเงี้ยแผลจะได้ไม่เน่า เนี่ย เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆครับเอาวิธีนี้ไปทำกับพวกตระกูลมะเขือเนี่ยแต่ติดง่ายมากๆสำหรับการซ้อมมือเนี่ยผมเรียกว่าติดง่ายมากถ้าเก่งแล้วคุณจะเสียบยอดเปลี่ยนยอดมะนาวเอามะกรูดเข้ากับมะนาวนะครับเอาส้มสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้มะม่วงมาหลายๆเป็นแฟนซีนะครับได้หมดเลยนะแต่มะเขือเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูว่ามันจะหักง่ายไหมการติดของเนื้อเยื่อมันจะใหญ่แค่ไหนแล้วก็จะจบคลิปไปเลยนะครับไปกันครับ ผมพามาดูข้อต่ออันนี้ข้อต่อระหว่างมะเขือกับมะเขือเทศนะครับตัวนี้เป็นนะครับมะเขือนะครับดู สีตอนนี้มันสีขาวนะครับกับสีเขียวนะแต่ว่าผมรอมันสุกจะเก็บเมล็ดนะครับนี่ดู จุดต่อคือตรงนี้นะครับเพื่อนๆจุดต่อคือประมาณนี้แหละนะครับ แบบโอ้โหแบบ มันเข้ากันไปแล้วครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะนี่คือจุดต่อนะแล้วดูความดกนะครับ เนี่ย สองกิ่งนะครับกี่ผลเนี่ยผมเก็บเม็ดไว้นะจริงๆก็ควรเด็ดแล้วแหละนะครับแต่ให้ดูครับ